สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดู แนวทางนะครับ วิธีการแก้นะครับ มือถือที่ไม่สามารถเล่นแอป YouTube ได้นะครับโอเคเราจะมาเริ่มกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เรา ลองเข้าแอป YouTube ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเล่นไม่ได้ยังไงนะครับ มันจะค้างอย่างนี้นะครับ จะค้างอย่างนี้นะครับ ให้เรานะครับ เริ่มแรกเลยไปที่ Play Store นะครับ ลองไปกดอัปเดตดูก่อนครับ เข้าแอป YouTube เลยครับ อย่างนี้ครับถ้าเราอัปเดตแล้วนะครับ มันยังเข้าไม่ได้อีกเหมือนเครื่องนี้นะครับ อัปเดตปกติแล้วนะครับ กดอัปเดตกดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จนเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ ย้อนกลับไปที่ Play Store เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อค้นหาแอป YouTube เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราถอนการติดตั้งไปเลยครับหนึ่งรอบ ถ้ามันเด้งออกอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปใหม่ โอเค เราถอนการติดตั้ง YouTube ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หน้าจอไม่มี YouTube แล้วนะครับ ไม่ได้ติดตั้งแอปอย่างนี้นะครับ คือเราได้ทำการถอน YouTube ออกเรียบร้อยแล้ว ถอนการติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ Play Store ใหม่อีกหนึ่งรอบครับ ติดตั้งเข้าไปใหม่ครับผม ถ้าเครื่องใครนะครับทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ มันยังไม่ได้หรือว่า มันไม่เป็นไปตามอย่างนี้นะครับ ให้เราลองปรับเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงดูนะครับ บางเครื่องอาจจะต้องถึงขั้นคืนค่าโรงงานเลยนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ แล้วค่อยโหลดแอป YouTube ใหม่ มันก็จะเล่นได้ปกตินะครับ แต่เบื้องต้นเลยลองทำแบบนี้ดูก่อน ถอนการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งแอป YouTube เข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ลองกดเปิดดูนะครับ สังเกตดูนะครับว่าแอป YouTube มาเรียบร้อยแล้ว เข้าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ จากแต่ก่อนมันค้างนะครับ มันวนค้างอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นแนวทางเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ